เจน เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กันด้วย เอาล่ะนะคะวันนี้กับเวลาดีๆของเรานะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่านะคะที่ OXYGEN ของเราวันนี้เรามีคิวสัมภาษณ์สดนะคะสำหรับในศิลปินจากค่ายนะคะสหภาพดนตรี และตอนนี้ก็นะคะมาพร้อมกันอยู่แล้วนะคะ เอาล่ะเนี่ยตอนนี้เรามาทักทาย อ่านะคะซ่อมไมค์กันนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ อ่านะคะตอนนี้นะคะเราก็พร้อมกันอยู่แล้วนะคะมานะคะพูดคุยนะคะกับสองศิลปินสองคนนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมถังเบียร์จากค่ายสหภาพดนตรีครับ
สวัสดีอ่าแนะนำตัวนะคะชาว OXYGEN กันหน่อย ค่ะ
สวัสดีค่ะ นันจากค่ายสหภาพดนตรีเช่นกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็นะคะเป็นโอกาสดีที่บ้าน OXYGEN ของเราเปิดบ้านต้อนรับนะคะสำหรับสองศิลปิน หลายๆคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะกับถังเบียร์แล้วก็นะคะนันสุนันทา คือทั้งสองคนนี้มาจากบ้าน เอ เอฟ คือเอเอฟ
ใช่ค่ะ
รุ่นไหนเอ่ย
รุ่นสิบค่ะ
รุ่นที่สิบครับ
รุ่นที่สิบนะคะ ก็ไปประกวดจากบ้าน เอ เอฟ มา เห็นบอกว่าถังเบียร์นี่ได้แชมป์ด้วย
ใช่
ใช่ไหมนะคะ
ใช่ครับ
แชมป์อันดับ อันดับหนึ่ง <laughs> เออแชมป์ก็ต้องอันดับหนึ่งสิ
<laughs> แชมป์แชมป์อันดับหนึ่ง <laughs> เออ
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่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 
นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถามย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาที่ประกวดจากที่บ้าน เอ เอฟ เนี่ย แล้วก็มาถึงตอนนี้เนี่ย เราเริ่มต้นมายังไงเอ่ย อ่ะ
สำหรับผมนะครับก็ <laughs> เอ
<laughs>
อพี่พี่นายคงยังไม่ตื่น ก็จริงๆก็เหมือนเด็กทั่วไปครับที่มีความฝันแล้วก็อยากทำความฝันตัวเองให้เป็นจริงก็เลยเริ่มจากการที่เอ่อเข้าประกวดรายการต่างๆแล้วก็ได้มาเจอรายการ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
Academy Fantasia ก็ออดิชั่นเข้าไปสามปีจะมาถึงปีที่สิบเนี่ยเราก็ได้เป็น
ค่ะ อือหือ
ได้เข้ารอบแล้วก็ได้เป็น The Winner แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เราได้มาทำงานดนตรีกับทางค่ายสหภาพดนตรีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วนันล่ะคะ
ก็จริงๆอ่าเริ่มประกวดตอนประมาณอยู่มหาวิทยาลัยค่ะคือมีเพื่อนเนี่ยประกวดเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย น่าจะสนุกดีลองไปกับเขาดูก็เริ่มจากตรงนั้น
อือหือ
แล้วพออ่าประกวดที่นึงแล้วก็เข้ารอบลึก แล้วก็มีเหมือนว่าคนให้กำลังใจเยอะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอีกเวทีนึงเนี่ยเราตกรอบ
ค่ะ อือหือ
ก็เหมือนกับมีแรงผลักดันอะไรบางอย่างที่แบบเอาน่ะมันก็คงมีคนที่ชื่นชอบเสียงสไตล์นี้บ้างแหละ
อือหือ
ถึงเราจะไม่ได้ร้องดีที่สุด แต่ก็เป็นเป็นอาจจะเป็นแนวนึงที่หลายคนชื่นชอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดเข้าข้างตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าเหมือนมีแฟนคลับมาจากรายการนู้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ ก็แบบว่าเออ
อ่าฮะ
มันก็ร้องพอได้เว้ย ถ้าในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> อ่าฮะ
ก็ไปฝึกฝนตัวเองเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ มาประกวด เอ เอฟ สิบ แล้วก็เข้ารอบ
อืม
ค่ะ
คือนันได้ที่เท่าไหร่เอ่ย
ที่หกค่ะ
ที่หกใช่ไหมนะคะ ก็หลังจากที่เราประกวดบ้าน เอ เอฟ สิบ แล้วออกมาจากบ้านเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็อย่างแรกเลยก็ได้ทำอัลบั้มรวมกับเพื่อนๆนะคะ ทั้ง สิบสอง
ค่ะ
คนก็จะเป็นอัลบั้มชื่อว่า
อือฮึ
เอะ
รัก เอ่อ เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณใช่
รักและขอบคุณครับ
ก็จะเป็นรวม
ค่ะ
รวมเพลงแต่ละคนจะมีเพลงเดี่ยวหนึ่งซิงเกิลนะคะแล้วก็
อ่า
ใช่แล้วก็เพลง
ค่ะ
มีเพลงรวมหนึ่งเพลงใช่
รวมหนึ่งเพลง
อืม
ครับ
อันนั้นเป็นอันแรกเลยหลังจากออกจากบ้าน
ค่ะก็มีผลงานผลงานแรกหลังจากที่ออกมาจากบ้านเลยแล้วหลังจากนั้นเรามีผลงานอื่นบ้างไหมเอ่ย
ค่ะ ใช่ อ่าถ้าของนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่เล่นเล่นซีรีส์ค่ะ
อือหือ
ก็ซีรีส์ Sandy the Series นะคะก็จะเป็นอ่า on air ทางช่อง True for You จบไปแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่กับเวลาในขวดแก้วนะคะ
ค่ะ อืม
รวมถึงได้มีโอกาสจัดรายการนะคะทางช่อง True Music ก็จะเป็นรายการ Talk to Teen ก็จะเป็นคุยข่าวแบบสนุกสนุกตอนเย็นเนี้ยค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นรายการสดก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองที่เออการได้ทำงานจริงๆเนี่ยมันมันยากนะแล้วมันก็มีหลายขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อือหือ อืม เหมือนนอกเหนือจากที่เราชอบร้องเพลงเราก็ได้ลองอะไรใหม่ๆใช่ไหม
ใช่นอกนอกเหนือจากการร้องเพลงเยอะมากๆค่ะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนตัวนั้นก็จะมีซิงเกิลนับถึงจนตอนนี้ก็สี่เพลงแล้วค่ะ
สิบ
สี่เพลง
สี่เพลงอะฮะแล้วทางเบียร์ล่ะคะ
ค่ะ
ของทาเบียเป็นซิงเกิลอย่างเดียวเลยครับก็เป็นเพลงที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็เป็นเพลงผิดแค่ไหน
ค่ะ อือหือ
ซึ่งทางเบียเนี่ยก็ลงมือเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้เองครั้งแรกในชีวิตใช่ครับ
อ่า ยังไงเอ่ยคือได้แรงบันดาลใจมาจากไหนพูดถึงซิงเกิลใหม่เลย
ก็ แรงบันดาลใจเหรอ
ชีวิตตัวเองเลยไหมอ๋อ
ไม่ใช่
นี
ไม่ใช่
คือจะ
่
<laughs> คือจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบคนชอบเรื่องราวดราม่า
<laughs> อือหือ
อ่าแล้วก็ชอบอ่านบล็อกดราม่าชอบฟังเรื่องดราม่าจากเพื่อนๆอ่าแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น
ค่ะ อือหือ
inspiration ที่ดีในการที่จะมาเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราเขียนเนื้อเพลงที่ตรงใจกับคนคนฟังเนี่ยเขาจะน่าจะได้เข้าถึงเพลงมันมากขึ้นครับ
อือหืออือหือ
ก็เลยเขียนเนื้อเพลงนี้ขึ้นมา
ค่ะก็
ครับ
มันเนื้อหาของเพลงนี้มันเป็นยังไงเอ่ยคือเศร้า
เนื้อหาก็พูดถึงความรักแหละที่
อ่าฮะ
สมมุติว่าตัวเองไม่ใช่สมมุติสิมันต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่แบบมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์กับคนอื่นจนทำให้วันหนึ่งเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาครับ
ค่ะ อือหือคือไม่รู้ว่าจะเลือกไปทางไหนก็รู้ว่าผิดแต่แบบเราก็ยังรัก
ก็จะทำใช่
ใช่ไหมนะคะมัน
ใช่ครับ
แหมเหมือนอินไว้จากตัวเองเลยเนาะ <laughs> ค่ะ
เนาะเหมือนอิน ไม่นะเราไม่ได้เป็นคน
คือจากคนรอบข้าง
อ๋อเหรอเหรอ
เออเออ
นี่คือคนนั่งข้างๆหรือเปล่า
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คนนั่งข้างๆผมเขาไม่ค่อยบอกอะไรผมหรอก
อ๋อไม่ใช่
เอ
เอ
อ๋อเป็นคนมีความ
อ
อ
ลับอ่าเป็นคนในความลับ
เออ
เราจะไม่ค่อยแฉกันเท่าไหร่
หรือเปล่า
เออค่อยแฉกัน
<laughs> ค่ะ
ต่างคนต่างมีเรื่องเนาะเออเก็บ
เออ
เออ
เก็บเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึง เอ็ม วี มีให้ได้ชมกันหรือยังเอ่ย
มีแล้วครับผ่านจาก YouTube Channel ก็เป็น
อือ หือ
เอ็ม วี ที่ค่อนข้างจะยาวนานหน่อยก็คือแปด
ค่ะ
นาทีกับอีกหกวินาทีครับได้พระเอกคือพี่เป๊กเป็นมนัสมาเป็นพระเอกเอ็ม
อืม
วี แล้วก็นางเอกเป็นนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงชื่อพี่เมย์ครับผม
ค่ะ ค่ะก็เรื่องราวในเอ่อมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็แบบเอาออกมาจากเพลงเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ก็คือเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะพูดถึงคู่ชายหญิงคู่หนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้วทั้งคู่ฝ่ายชายเนี่ยมั่นมาแล้วสองปี
อือหือ ค่ะ อือหือ
แล้วก็ได้มาพบปะพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งทำให้วันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องหรือหัวใจครับเพราะว่าบางครั้งในความรักเนี่ยไม่ว่าจะรักยังไงรักแบบไหนไม่ผิดแต่มันผิดที่และผิดเวลาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืมคือสุดท้ายเนี่ยในมิวสิกวิดีโอเนี่ยเขาเขาเลือกใครเอ่ยจะถูกใจคนที่แบบว่า
ต้องไปดู อ่
ต้องไปดูใช่
เออ
า
ไหมนะคะ
คือคือมันมีจุดพลิกล็อกจุดไคลแม็กซ์อะไรที่อยากให้ลองไปดูครับ
<laughs> เออค่ะอือหือก็สามารถติดตามกันได้แล้วของของนันล่ะคะ
ค่ะก็
ซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ฝืนยิ้มค่ะ
ฝืนยิ้ม
ชื่อฝืนยิ้มใช่แล้วก็เอ
อือหือยังไงเอ่ย่
อเป็นเรื่องราวที่ อย่างสองเพลงนั้นรู้สึกว่ามีความเหมือนกันระหว่างผิดแค่ไหนกับฝืนยิ้มคือเป็นความรักที่ดูแบบไม่ได้สมหวังเลยผิดหวังกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะส่วนฝืนยิ้มเนี่ยจริงๆเรื่องราวมันเป็นเป็นเรื่องจริงของชีวิตนั้นที่เคยเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ผิดหวังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่ะ อืมคือแต่งเอง
แล้วก็ ไม่อันนี้ไม่ได้แต่งเองได้พี่บอยไตรนะคะ
อ่าค่ะอืม
มาแต่งให้แล้วก็ มีพี่บอยคอเทรดเป็นโปรดิวเซอร์นะคะซึ่งโหยสองคนนี้เป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เออเป็นเป็นเหมือนแบบส่วนผสมที่ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีทีมงานคุณภาพอะ
ค่ะ อือหืออือหือ ค่ะ
รอบนี้เราต้องจริงจังมากขึ้นแล้ว
อือหือ
การร้องเพลงหรือว่าเทคนิคต่างๆมันต้องมากขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เราเคยแบบทำได้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
ครับ
เพลงนี้ก็ตั้งแต่ร้องมารู้สึกว่ามันยากที่สุดเลยกับฝืนยิ้มแล้วก็
ยากที่สุดเลย อือหือ
ถ้าถ้าถามว่าเราเพลงกำลังพูดถึงอะไรตรงตัวเลยค่ะเวลาที่เราเจออะไรที่ที่มันอย่างเวลาสถานการณ์ที่เราเจอแฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วเราก็อาจจะแบบว่าทำอะไรให้เขาไม่ได้มากไปกว่าการที่เราจะฝืนยิ้มเพราะว่าในใจยังรู้สึกแหละแต่ว่าเออต้องต้องแสดงออกเหมือนเราสบายดีแล้วเราไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอาการหนึ่ง
เออ อือหือ อ่าฮะ
ที่สำหรับนันนิยามมันคือการฝืนยิ้ม
อือหือโอ้ยจะเศร้าไปไหนเนี่ย <laughs> เออ
อ่า ไง ดึงลงมาดึงลงมา
ใช่ไหมนะคะแล้วถือว่าเพลงแนวนี้เป็นแนวของเราเลยหรือเปล่าคือชอบคือสี่สี่เพลงที่บอกว่าที่ผ่านมานี่คือเป็นแนวนี้เลยหรือเปล่า
เอ่อเพลงแรกเนี่ยอยู่ในอัลบั้มรวมค่ะก็จะเป็นเหมือนกับว่า
ค่ะ <clears throat>
พี่ๆเขาจะเลือกจาก character อันนั้นที่มีแบบแอบร็อกนิดนึง
ค่ะ อือหือ
เพลงที่สองหรือว่าเธอเนี่ยเป็นเพลงซิงเกิลเต็มตัวเพลงแรกนะคะ
ค่ะ
ก็จะสดใสน่ารักดูแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าโลกโลกสวยๆนิดนึงสีฟ้าอะไรเงี้ยเออน่ารักจังหวะก็จะน่ารักดนตรีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะเพลงที่สามเป็นเพลง
อืม อือหือเออ <laughs> ค่ะ อือหือ
cover ค่ะ
ค่ะ
อ่านั่น cover จากพี่โตสันกับเพลงข่าวร้ายหรือเปล่านะคะซึ่งเพลงนี้ก็จะแบบสบายๆส่วนเพลงเนี้ยฝืนยิ้มล่าสุดเนี่ยนะรู้สึกว่ามันคือการเอาอารมณ์มาร้อง
อ่าค่ะ อืม อือหือ
ชัดเจนอะไรเงี้ยสี่เพลงนั้นรู้สึกไม่ไม่มีเพลงไหนที่เหมือนกันเลยแต่ก็
อือหือ
เอ่อเป็นท้าทายความสามารถดีค่ะ
ค่ะอ่ะเนี่ยมาถามถังเบียร์บ้าง
ทางเวียนเหรอ
ซังเออซิงเกิลที่ผ่านมาเห็นว่า dance มากเลยนะ
ใช่ แต่ซิงเกิลแรกคืออัลบั้มรวมของพี่นันก็จะเป็นเพลงช้า อาร์ แอนด์บีช้าๆครับ
อือหือค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ อาร์ แอนด์ บี จ๋ามากก็แบบว่ายังมีความเป็นป๊อปเยอะ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็มาซิงเกิลที่สองเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น อี ดี เอ็ม Music เลยเป็นเพลงเต้นยับกระจาย
ค่ะ อือหือ
แล้วพอมาซิงเกิลที่สามเนี่ยก็เป็นเพลงช้าเป็นอาร์
ค่ะ
แอนด์ บี เต็มตัวใช้อารมณ์ร้องก็สามซิงเกิลก็ไม่เหมือนกันเลยครับสามซิงเกิล
อือหือคือ
แล้วก็เหมือนกำลังตามหาสิ่งที่ใช่กับตัวเองครับ
อ่า ตอนนี้
เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ใช่ไม่เหมือนกัน
นั่นไงนะคะตอนนี้เจอหรือยังเอ่ย
เจอแล้วเจอแล้วครับเจอเจอแนวทางที่
เจอแล้วถือว่าเป็นแนว แนวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อือหือก็
ที่เราร้องแล้วเรา perform แล้วเราได้โชว์แล้วรู้สึก happy กับมันทุกครั้งที่ได้ทำ
ค่ะอ่ะยังไม่ได้ถาม เอ็ม วี ของเพลงนั้นเลยมีให้ได้ชมกันหรือยังเอ่ย
ค่ะ เรียบร้อยค่ะกับฝืนยิ้มก็
ค่ะ
search ดูได้ใน Youtube นะคะ
อือหือ
ก็เล่นเองแล้วก็
เรื่องราวเรื่องราวใน
เรื่องราวจะกำลังจะพูดถึงสามสิบนาทีก่อนงานแต่งงานที่เราเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราคือแฟนเก่าเขานั่นแหละ
อ่าฮะ
ทีนี้ต้องไปแสดงความยินดี ซึ่งนั้นว่าหลายคนต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้
อ๋อ อืม
บางครั้งเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปนานแล้ว
ค่ะ
เขาก็คงคิดว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาได้แล้วแหละ
อือหือ
แต่เราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
นั่นก็เชื่อว่า เอ่อ หลายคนที่ดู เอ็ม วี ก็คงรู้สึกตามไปด้วย เพราะว่าใน เอ็ม วี ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าไอ้ก่อนที่จะลงไปงานแต่งมัน มันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนคนนี้ที่จริงๆยังลืมไม่ได้จริงๆรักเขาอยู่แต่ต้องมาแสดงความยินดีให้เขากับคนอื่น
อือหือ
เนี่ยค่ะ มันก็จะมีการแบบเหมือนซ้อมยิ้มซ้อมคุยหน้ากระจก
อืม ค่ะ
เอ่อ
อ่าพอได้ดูบ้างพอได้ดูบ้าง
เก็บกั้นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
อ่า ดราม่าเลยค่ะใน
ค่ะโหนะคะทั้งสองเพลงนี่มาเศร้าแบบว่า
เศร้ามาก
เศร้ามากนั่งคือแบบนั่งอยู่ในห้องนี้คือแบบน้ำตาจะไหล
เออ
<laughs> คือฟังทั้งสองคนเล่านะคะก็ตอนนี้ปล่อยซิงเกิลมาพร้อมกันหรือเปล่าเอ่ยหรือว่ายังไงเอ่ย
อ่าถ้าไม่ไปก่อนครับ
ค่ะปล่อยตั้งแต่วันไหนเอ่ย
สิบเอ็ดมิถุนา
สิบเอ็ดมิถุนายนกระแสตอบรับจากแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ต้องบอกว่าดีมากเพราะว่า
ดีมากเลยใช่ไหม
เอ่อก็มีขึ้นชาร์ตเพลงตามคลื่นคลื่นวิทยุต่างๆแล้วก็
ค่ะ อืม
กระแสตอบรับดีคนเริ่มรู้จักถังเบียร์มากขึ้นครับ
ค่ะ
หลายๆคนร้องเพลงผิดแค่ไหนเป็นครับผม
อืม ค่ะคือที่ OXYGEN เนี่ยแฟนคลับเยอะมากเลยนะคือแบบขอเพลงพี่ถังเบียร์หน่อยเยอะมากคือแบบคิมจัดรายการเนี่ยคือจะลองได้แล้วจริง
ครับ ฮะ
<laughs> คือเปิดบ่อยมากจริงนะคะค่ะอืมแล้วกระแสตอบรับของนันล่ะคะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
บ้างเอ่ย
เอ่อ ของนั้นก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะรู้สึกว่าพัฒนาการในเรื่องของการร้องเนี่ยมันชัดเจนขึ้น
อืม
เยอะนะคะ กับฝืนยิ้มที่จะไม่ได้สบายๆ จะไม่ได้อะคูสติกละ
อืม
จะไม่ได้แบบว่าร้องชิลๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเพราะค่ะ แล้วก็บางคนบอกว่าดู
ค่ะ
เอ็ม วี หรือว่าฟังเพลงเลยก็ตามก็จะรู้สึกแบบน้ำตามจะไหลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นสาวๆไหม
ใช่ ส่วน ส่วนใหญ่สาวๆ
อืม
มีหนุ่มหลุดมาบ้างนิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหมอืมนะคะก็
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าหลุดมาเลยนะ
เศร้า
หลุดหลุดมาหน่อย
หลุดมานิดหน่อยนะคะอาจจะแบบเข้า feel ตรงนี้ก็เลยหลุดมา
ค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วตอนนี้นอกจากผลงานเพลงของแต่ละคนเนี่ยมีผลงานอื่นให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็จริงๆตอนนี้ก็ก็ฝากผลงานเพลงไว้ก่อนเลยครับแล้วก็ถ้ามีผลงานอื่นยังไงเนี่ยจะอัปเดตแน่นอนครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ ของนั้นก็อย่างที่บอกไปนะคะ จัด วี เจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่อง True Music รายการ Talk to Teen นะคะ
ค่ะ
ติดตามกันได้นะคะ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มกับ วี เจ นันนะคะ แล้วก็ เอ่อ กำลังถ่ายละครอยู่นะคะ กับเวลาในขวดแก้วน่าจะได้ดูกันประมาณต้น
ค่ะ
ต้นปีหน้านะคะ
อืมยังไงก็
ก่อน ออนแอร์ทางช่อง True for You นะคะใช่
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ใครที่ชื่นชอบหนังนะคะ Yes or No นะคะ เร็วๆนี้คงมีแผ่น ดี วี ดี ออกมาให้ได้ชมกันค่ะ
อ๋อให้บอกว่าเป็นคู่จิ้นด้วยนี่
ค่ะใช่
มีคู่จิ้นด้วยกับหงหยกใช่ไหมเอ้
ใช่ค่ะ
ยสาวๆนี่ตามกรี๊ดกันได้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อคือเป็น yes or no สองใช่ไหมเอ่ยหรือว่า
สองจุดห้า ค่ะอันนี้จะเป็น
สองจุดห้า
เวอร์ชั่นที่เหมือนเพิ่มตัวละครมามาอีกเยอะเลยเหมือนกัน
อือหือนะคะก็สามารถติดตามกันได้สำหรับใครที่นะกำลังติดตามผลงานทั้งนันแล้วก็ถังเบียร์อยู่เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเอ่อใครที่ฟังอยู่เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะฟังทั้งสองคนเนี่ยร้องให้ได้ฟังกันสด
ค่ะ ใช่
ได้เลยครับ
ๆได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราเริ่มจากพี่นันก่อนเลยครับ
เออ
ขอบคุณน้องถังเบียร์มากนะคะที่ที่รักกันขนาดนี้นะคะ
<laughs> คือส่งให้เลยใช่ไหม เออนะคะ
ขอบคุณช่วงเช้านะคะที่รู้สึกว่าอืมเสียงไปไหน
<laughs> คือเสียงยังไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะคอรัสให้พี่นันครับผม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่นันโชว์ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
กับฝืนยิ้มอือหือ
ใช่
ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหมมันคือยิ้มที่หัวใจเจ็บเหลือเกิน
โหเอาปรบมือให้น้ำตาไหล
สุดยอด
ขอบคุณช่วงเช้านะคะที่ที่รู้สึกว่า
เลยทีเดียว <laughs> อืม
ยังไม่มานะอะรอฟังน้องถังเบียร์กัน
ยังไม่มาเสียงนะ อ่ะถังเบียร์เลยค่ะ
ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้ง ห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมัน ควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรับมัน
อือหือนะคะเศร้าต่อเนื่องกันเลย
ขอบคุณช่วงเช้าเช่นกันครับผม
<laughs> นะคะก็สองเพลงนะคะกับฝืนยิ้มแล้วก็ผิดแค่ไหนเนาะ
ค่ะ
คือบอกว่ามันเป็นเพลงเศร้านะคะหลายๆคนก็นะคะอาจจะไม่สมหวังกับความรักแล้วพอฟังสองเพลงนี้ของเราเนี่ยอาจจะเศร้าเศร้าเศร้าหนักมากอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงเพลงของของแต่ละคนว่าเอ่อเพลงของเราเนี่ยมันพิเศษตรงไหนที่จะทำให้คนฟังเนี่ยอยากจะฟังเพลงเรา
ใช่ ใช่
ส่วนตัวนั้นรู้สึกว่าฝืนยิ้มก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเพลงเศร้านะคะ
อือหือ ค่ะ
ที่หลายคนฟังแล้วก็อืมเพลงนี้เพราะดีเพลงนี้ก็เศร้าดีนะคะ
ค่ะ
บางคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยถ้าถ้าลองมานั่งนึกนึกกันดีๆอะเหตุการณ์ที่เราต้องฝืนยิ้มในชีวิตจริงอะมันแทบจะเกิดขึ้นในทุกๆวัน
อือหือ อืม
ในทุกๆเดือนในทุกๆปี
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เรื่องของความรักมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องเก็บซ่อนอารมณ์บางอย่างเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแสดงออกไปอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น react ของการฝืนยิ้มได้นะคะส่วนตัวก็รู้สึกว่าเพลงนี้นั้นรู้สึกแบบจริงๆเลยนะจากใจเลยนะว่ามันเพราะมากในความรู้สึกนั้นแล้วนั้นก็ภูมิใจที่นั้นได้เป็นคนร้องเพลงนี้
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ได้เป็นเจ้าของเพลงนี้กับฝืนยิ้มก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะนะคะกับฝืนยิ้มของนันอ่ะมาต่อที่ทางเบียร์เลย
สำหรับถังเบียร์เหรอ ถ้าใครที่ได้ฟังเพลงนี้แน่นอนว่า จะได้เรียนรู้ความรักอีกหนึ่งอีกหนึ่งรูปแบบแล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ในละคร
อืม ค่ะ
ในชีวิตจริงมีแน่นอนและที่สำคัญเลยสำหรับคนที่พบปะแล้วก็พบเจอกับเรื่องราวแบบเนี้ย
อืม
คนที่เจอเรื่องราวที่เบากว่านี้ก็จะได้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่หนักกว่าเราอีกนะ
อืม อืม
เราก็ยังเป็นกำลังใจให้กันครับและที่สำคัญคือได้ได้รู้แน่นอนว่าความรักจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ผิดหรอก
ค่ะ
คนที่โทษตัวเองโอ้โหผิดเนาะที่ไปรักเขานู่นนั่นจริงๆคือไม่ได้ผิดหรอกแต่บางครั้งอ่ะเราไปรักเขาผิดที่และผิดเวลาเท่านั้นเองครับ
อืม อา นะคะ ก็เศร้า เศร้า พูดแล้วก็เศร้า <laughs> เศร้าทั้งสองเพลงนะคะ ก็วันนี้เห็นบอกว่าจะมีไป มี มีมินิคอนเสิร์ตด้วย
ใช่
ที่ไหน
ใช่
ครับเอ่อที่ตลาด
เอ่ย
ตลาดต้นตาล
ต้นตาลครับ
ตลาดต้นตาลกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมงเย็นครับใช่
ห้าโมงเย็นไปทั้ง
ถ้าใครว่างก็ไปเจอกันหน่อยละกันเนาะ
ใช่เป็นไปทั้งสองคนครับเป็นมินิคอนเสิร์ตทั้งคู่ครับ
อืม
ใช่
ค่ะ ห้าโมงเย็นถึงกี่โมงเอ่ย เผื่อหลายคนยังแบบอาจจะยังไม่เลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณสองทุ่มครับ
ประมาณสองทุ่มโอ้โหร้องสามชั่วโมงสนุกสนุกค่ะ
สองทุ่มใช่ไหม อ่า <laughs> ก็คงจะพากันเศร้าไปทั้งสามชั่วโมงเลยไหม หรืออาจจะมีเพลง
ได้ค่ะ
ไม่ไม่น่าไม่น่า
สนุกสนุก
ต้องต้องต้องลองไปดู
จะเศร้า
ต้องมีได้เห็น
ค่ะ
ต้องลองไปดู
เต้นอะไรอย่างงี้ไหม
อือ
โอ
Shut up and
หือแน่
้โ
dance อะไรอย่าง
นอนว่าถังเบียร์เตรียม
ห
งี้
มานะคะ
ใช่ไหม หรือว่าจะ
เอ่ อ
จะให้ทางเบียร์ร้องแล้วก็นันเต้นไงเออ
ใช่อะไรประมาณ
น่าจะเป็นเรื่อง
ใช่ไหม
นั้นนะอะไรจะประมาณนั้น
เรื่องราวที่
<laughs> ค่ะ
เรื่องราวที่ร้องไห้กันดีกว่า
<laughs>
นะคะ
<laughs> ให้ร้องไห้จะง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะวันนี้ก็นะคะเปิดบ้านต้อนรับนะคะกับสองศิลปินนะคะจากค่ายสหภาพดนตรีนะคะก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากชาว OXYGEN กันด้วย เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะคะอยากจะให้ฝากช่องทางการติดตามกับชาว OXYGEN หน่อยว่าติดตามกันได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะของนั้นนะคะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบเพลงฝืนยิ้มนะคะติดตามดาวน์โหลดได้นะคะที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามหกนะคะหรือว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
iTunes Deezer KKBOX Qikplay ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็รวมถึงช่องทางการติดตามนั้นนะคะที่ Instagram หรือว่า Twitter นะคะ แอท เดอะโคนันโด ค่ะ
อืม
ครับผมสำหรับถังเบียร์นะครับใครที่ชื่นชอบเพลงผิดแค่ไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านทาง DIGITAL DOWNLOAD นะครับผมที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามเจ็ดนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆได้ที่ itunes Deezer KKBOX และ Qikplay นะครับรวมไปจนถึงช่องทางการติดตามถังเบียร์นะครับก็สามารถติดตามได้ทาง
อืม
Instagram และก็ Twitter ส่วนตัวนะครับที่ ที บี underscore T U N G B E E R ครับ
นะคะนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะก็ติดตามผลงานของทั้งสองคนได้
ใช่แล้ว
หวังว่าซิงเกิลหน้าอาจจะไม่เศร้าเท่านี้ไหมหรือว่าเศร้าหนักกว่าเดิม
ต้องมาดูกันค่ะ
อาจจะต้องไปดูกันนะ
ต้อง
เราจะอัปเดตแน่นอน
<laughs>
นะคะก็สามารถติดตามกันได้แล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทั้งสองคน
ครับผม ขอบคุณคร
ขอับคุณค่
บขอบคุณครับ
อาจจะเช้าหน่อยนะเช้า
ะ ขอบคุณค่ะได้เลย
ครับ
ไหมสิบเอ็ดโมง
ได้เลยค่ะเพื่อชาว OXYGEN เราโอเค
<laughs> นั่นไงโอ้น่ารักมากแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งนันแล้วก็ทางเบียร์แล้วก็นะคะพี่ๆด้วยนะคะแล้วก็ทางค่ายสหภาพดนตรี
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสซิงเกิลหน้านะคะยินดีต้อนรับ
เจอกันแน่นอนค่ะ
ได้เลยครับ
นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ สวัสดีครับ
ะ
ะ